ตัดใจที่สุดเลยเพื่อนๆนักดนตรีด้วยกันมา ไป meeting กันแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากว่าประเทศไทยเราก็มีวงนักดนตรีเก่งๆไม่กี่คนอ่ะมา มาบรรจบกันแบบนี้นะครับผมปลื้มใจมากเลยอ่ะ
มีพี่แอดมามีใครต่อใครมา
โดยที่ว่าทุกคน love มาจริงๆเลยมาจากใจจริงใช่ไหมครับน้องปาแอดนะครับพี่แอดคาราบาวของเรานะครับที่รักของเราทุกคน แล้วก็เล็กคาราบาวมือขวาพี่แอดนะมือกีตาร์ระดับหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกัน แล้วก็มีน้องพงศิษฐ์คัมภีร์นะครับน้องปู คนเสียงมีเสน่ห์ที่สุด แล้วโอ้ยทำไมเป็น เสียงเขาเป็นอย่างนี้
พี่เสกจะมา
ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาร่วมอวยพรให้ผม ผมปลื้มปิติยินดีมากเลยอ่ะว่าโอ้ยิ่งใหญ่มาก
มี
Never forget วันนี้ครับอ่าหลานชายด้วย
น้องแนทจะคลอดแล้วเดือนหน้าดีใจไหมคะ
จ้ะครับ ดีใจจ้ะดีใจ พอเร็วๆพอดี
ให้
แจ๊บกำลังคิดอยู่เนี่ยผม
กำลังคิดอยู่
คงจะเป็นกีตาร์มากกว่าอ่า
จัดหนักเลยไหมคะของขวัญ
สงสัยเป็นกีตาร์นะเนี่ยให้หลานหลานชายอ่ะ
ของขวัญจัดหนักเลยไหมคะป๋าให้หลาน
จ้ะ
ถือเป็นของขวัญพิเศษเลยไหมครับ
ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีครับ
เห็นเห็นเออ
แต่คงเป็นในอนาคตเป็นกีตาร์มากกว่า
เห็นบอกว่าเป็นหลานชายคนเดียวในบ้านด้วย
น่า ใช่ใช่
เออหลานคนนี้
เป็นไงบ้าง
เออม
ไหม
เออหลานไหม
ากเลย
คนเนี่ยเขาสมัครใจมา ทุกคนสมัครใจมาเว้ยมันพี่แอดคาราบาวพี่เล็กคาราบาวหมูคาราโดจริงๆยังมีหลายคนกำลังมาพี่โป่งหินเหล็กไฟพี่โอฬารพรหมใจนะฮะแล้วก็เนี่ยก็มีตอนนี้บนเวทีก็จะเป็นอ่าพี่เต๋าจากสวีทล็อกนะครับแล้วก็อีกหลายหลายคนกำลังเดินทางมาพี่พงศิษฐ์คัมภีร์นะฮะตอนนี้แน่นไปหมดนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ช่วยกันหมดโดยเฉพาะยิ่งนะตำรวจท่องเที่ยวพัทยา แล้วก็พี่น้องที่อยู่บนถนน Walking Street เราอยากจะบอกว่า Walking Street ปัจจุบันเนี้ยเปิดให้กับความสุขกับคนไทยทั่วประเทศ สามารถเที่ยว Walking Street พัทยาเนี่ยสนุกสนาน และใครอยากเห็นป๋าแหลม อยากเห็นพี่แหลมเล่น
ใจมากครับใจมาก
ก็มาดูได้ ที่ร้านฮอตทูน่านะฮะ
ที่เราก็เริ่มเกิดแล้วนะครับใครใครใครก็อยากมาเที่ยวมาเลยครับเชิญต้อนรับปีนี้ต้อนรับคนไทยเต็มที่เลยครับ Welcome Thailand Welcome to you
ระบบการระบบการป้องกันมาตรการเรื่องโควิดนะคะป๋าถ้าเกิดคนจะมาเที่ยวเขาสบายใจได้ยังไงบ้าง
ของเราแน่นอนเราประกันป้องกันแน่นอนมากเลยที่นี่ เรา strict เรื่องนี้มากเลยครับ พัทยาสุดยอดครับไม่เคยมีเชื้อแบบนี้ ไว้ไม่มีครับพัทยาเราปลอดภัยนะครับเชื่อเชื่อถือได้ ไว้ใจได้เลยครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
พี่น้องนะคะอยากอยากฝากอะไรไหมอยากฝากอะไรไหมถึงหน้าการท่องเที่ยวพัทยา
อยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนคนไทยครับว่า ความสนุกในประเทศของเรา คือ Walking Street พัทยา ถ้าท่านอยากมีความสุขมาเที่ยวพัทยาไม่ต้องมาเที่ยวทะเลอย่างเดียว เข้ามาในนี้ ยังมีบรรยากาศของความสนุกสนานของดนตรีสดๆบนถนน Walking Street พัทยานั้นได้ชมกันนะสำหรับคนไทยทั่วประเทศครับ